ครับสำหรับเพลงนี้นะครับชื่อเพลง Alimentary tract นะครับคือทางเดินอาหารนะครับ ซึ่งจะประกอบไปด้วย mouth คือปากนะครับ pharynx ก็คือ อคอหอยนะครับ esophagus ก็คือหลอดอาหารนะครับ แล้วก็ส่วนของกระเพาะอาหารคือ stomach ซึ่งจะมีอยู่ สาม ส่วนนะครับ กระเพาะอาหารตอนต้นคือ cardiac ตอนกลางคือ fundus นะครับ ตอนปลายคือ pylorus ครับ แล้วก็จะเดินทางต่อไปที่ small intestine ก็คือลำไส้เล็ก นะครับ ไปที่ลำไส้ใหญ่คือ large intestine นะครับ ซึ่งจะประกอบไปด้วย สาม ส่วน นะครับ คือลำไส้ใหญ่ตอนต้นคือ cecum นะครับ ลำไส้ใหญ่ตอนกลางคือ colon และลำไส้ใหญ่ตอนปลายคือ rectum นะครับ แล้วก็ไปออกสุดท้ายคือรูทวารก็คือ anus นั่นเองนะครับ เรามาลองฟังเพลงนี้ดูนะครับ ลองฝึกด้วยนะครับเด็กๆนะ Alimentary tract ของฉัน Mouth pharynx esophagus Cardiac fundus pylorus Small intestine Cecum colon rectum anus Alimentary tract ของฉัน Mouth pharynx esophagus Cardiac fundus pylorus Small intestine Cecum colon rectum anus Alimentary tract ของฉัน Mouth pharynx esophagus Cardiac fundus pylorus Small intestine Cecum colon rectum anus ไปฝึกร้องให้ได้นะครับ